หลังจากที่ขั้วการเมืองภายในพรรคประชาธิปัตย์นะคะได้สงบศึกเบรกเกมกันไปชั่วคราวค่ะแต่ปรากฏล่าสุดดูเหมือนว่าศึกในกำลังจะปะทุขึ้นมารอบใหม่นะคะวันนี้ชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชและในฐานะรักษาการรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ค่ะได้ออกมาตอบคำถามสื่อนะคะกรณีที่มีข่าวลือเกิดขึ้นล่าสุดค่ะว่าจะมีสมาชิกพรรคและก็อดีตสมาชิกพรรคค่ะเตรียมไปตั้งพรรคการเมืองใหม่เพื่อรองรับการเลือกตั้งสสนะคะซึ่งคาดว่าจะมีขึ้นไม่เกินปี 2569 นะคะนอกจากนี้นะคะจะมีการผลักดันคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กลับมารับตำแหน่งในพรรคการเมืองใหม่ที่ว่าด้วยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีรายงานข่าวระบุต่อค่ะว่าสสที่ได้รับการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมล่าสุดค่ะรวมทั้งสิ้น 22 คนนะคะเตรียมที่จะย้ายพรรคค่ะย้ายเข้าไปสังกัดพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยค่ะแต่คุณชัยชนะก็ยืนยันนะคะบอกว่าไม่รู้ว่าข่าวนี้มาจากไหนตอนนี้ในพรรคไม่มีการพูดคุยกันค่ะว่าใครจะย้ายไปไหนหรือใครจะไปตั้งพรรคใหม่ยืนยันได้ณเวลานี้ค่ะ 25 สส ไม่มีใครย้ายพรรคนะคะแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยก็ตอบไม่ได้ค่ะการออกมายืนยันของคุณชัยชนะนะคะเป็นการพูดถึงเวลาณปัจจุบันค่ะแต่ไม่ได้พูดถึงอนาคตนะคะว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นหรือไม่แต่คุณชัยชนะทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้ค่ะในการเลือกตั้งครั้งหน้านะคะ ใครที่คิดที่จะย้ายพรรคนะคะก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ส่วนตัวใครจะอยู่หรือใครจะย้ายออกก็ตามค่ะ ในความเป็นจริงแล้วนะคะขณะที่พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลค่ะมีความชัดเจนค่ะว่ามีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหัวหน้าพรรคการเมืองแต่สำหรับพรรคประชาธิปัตย์เองนะคะกลับยังอยู่ในภาวะที่เรียกว่าคาราคาซังนะคะการประชุมใหญ่เพื่อเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ค่ะก็ล่มมาแล้วหลายครั้งนะคะเมื่อสองขั้วอำนาจนะคะภายในพรรคประชาธิปัตย์ค่ะไม่มีใครยอมถอยนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของคุณเดชอิศขาวทองนะคะรักษาการรองหัวหน้าพรรคนะคะซึ่งมีสสในมือไม่ต่ำกว่า 20 คนต้องการที่จะเสนอชื่อคุณนราพัฒน์แก้วทองค่ะรักษาการรองหัวหน้าพรรคขึ้นมาชิงเก้าอี้หัวหน้าพรรคคนใหม่ค่ะกับกลุ่มอดีตหัวหน้าพรรคซึ่งมีทั้งคุณชวนหลีกภัยคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์คุณบัญญัติบรรทัดฐานโดยกลุ่มนี้นะคะต้องการที่จะผลักดันดึงให้คุณอภิสิทธิ์ค่ะกลับมารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคคนใหม่ค่ะทั้งนี้นะคะมีการประเมินจากอดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ค่ะประเมินกับเราแบบนี้ค่ะบอกว่ากรณีที่มีข่าวดังกล่าวนะคะเชื่อว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นค่ะเนื่องจากหากมีกลุ่มที่คิดจะลาออกและไปตั้งพรรคการเมืองใหม่ รวมถึงต้องการที่จะผลักดันคุณอภิสิทธิ์ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองใหม่นะคะ หากทำเช่นนั้นค่ะก็จะเป็นฝ่ายเสียหายเอง และจะเท่ากับว่าฝ่ายกลุ่มอดีตหัวหน้าพรรคเป็นฝ่ายยอมถอยนะคะ เมื่อสถานการณ์ความขัดแย้งภายในพรรคประชาธิปัตย์ยังไม่มีความนิ่งค่ะและก็ยังมองไม่ออกนะคะว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมถอยระหว่างกลุ่มของคุณเดชอิศกับกลุ่มของคุณชวนค่ะ ดังนั้นหากไปถามใครหลายคนภายในพรรคประชาธิปัตย์ในเวลานี้ ว่าที่สุดแล้วปัญหาเรื่องนี้จะจบแบบใดและจบอย่างไรนะคะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่จะชื่ออะไรก็ยังไม่มีคำตอบอย่างที่เห็นค่ะ